เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับผมวันนี้เนี่ยเราจะมาสร้างบ้านกันนะครับผมซึ่ง เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวซึ่งผมที่ทำการจับมานะผม แล้วก็ saddle ไม่ใช่เดี๋ยวแล้วก็ใส่กล่องให้กับเจ้าลานะครับผมเพื่อที่จะได้เอาใส่ของนะ ซึ่งที่ต้องเคลียร์ของก่อนนะผม นี่ของโคตรเยอะเลย ดูดิ ดูดิ โห ของมันเยอะสุดๆนะครับผม ดูดิ คือแบบโหลาแทบไม่ไหวเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค โอเค โห ได้ยังไม่ครบเลยครับผม โอเค เดี๋ยว ใช้นี้ดิ ที่ขวา อันนี้สลับกันหน่อย สลับกัน โอเค แล้วก็ กดทิ้งไงวะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนว่าผมปรับเนี่ย มันกด drop ของยังไงนะผมใน Inventory Controller drop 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 item เออไม่เป็นไร โอเค เอ้ยเดี๋ยว เอาของพวกนี้กลับมาก่อน คือ มันยังเหลืออีกนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวผมขอทิ้งตัวนี้หน่อยละกันนะครับผม โอเค เฮ้ยอันนี้ต้องใช้อยู่ อันนี้ไม่ต้องการ เอ้ยอันนี้ต้องการอยู่ โอเคครับผม ขายมาแล้ว โอ้แต่ว่าลืมไปเลยว่ะ โอ้ยลืม อันนี้ทิ้งละกัน อันนี้มันบั๊กนะครับผม ไม้ทิ้งก่อน ขน ขนแกะนี่ไม่ต้องการ เอ่อ หินทับคือหิน สีทอง โอเค ไป ไปครับผม หาที่สร้างบ้าน ซึ่งที่จริงอะผมเจอแล้วล่ะนะ อ่าฮะ โอเค มานี่ ของตัวนี้มานี่ เราจะขี่ตัวนี้ไปนะครับผม อ้าว อ้าวทำไมผมขี่มันไม่ได้วะ เอา เดี๋ยวนะ บั๊กเหรอ อ๋อ เออ ใช่ ผมลืมไป เอาเดี๋ยว ที่ขี่ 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 โอเค โอเค ผมจำได้แล้วครับผม เราต้อง อ่า นี่ เป็นตัว player ทั่วไปก่อนใช่ไหม อ่า เอาเดี๋ยว อันนี้ player อ๋อ นี่ โอเค ใช่ครับผม จริงๆด้วย กดโอเค ไปกัน เจ้าหมาน้อย ลากับหมาดิ ไป ตามไม่ทันหรอวะ งั้นผมต้องเอาตัวที่แบบว่ามัน โอเค โอเค ช้าๆอยู่ ดี เอ่อ เดี๋ยวลง โอเค เอาตัวช้าๆไปนะครับผม ไม่ใช่ตัวนี้เว้ย เอ้ย อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวคัน ไป คัน โอเค ซึ่งผมเจอที่ที่หนึ่งแล้วนะครับผม ซึ่งที่ตรงนั้นก็คือ เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ครับผม ซึ่งผม อ่า เดี๋ยว เอาลืมดู โห ลืมดูเลยครับผม โอเค เอา เดี๋ยว เพราะเดี๋ยวผมขี่ลาม้า ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ลาม้าดิ ไอตัวลาไปก่อนนะผม เพราะว่าตัวนี้มันแบบขนของได้ดีอยู่แล้วนะผม ไม่ได้จะไม่เร็วเท่าไหร่หรอก แต่ว่าอย่างน้อยก็ดีกว่านะผม นี่ครับผมแต่ผมให้ <laughs> นี่ดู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  คือมันเป็นเหมือนกับแบบ อ่า เขื่อนแตกอะไรแบบนี้ดูดิ น้ำมีการพุ่งลงไปข้างล่างด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็อีกที่หนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยว อ๋อ แล้วก็อีกที่หนึ่งครับผมก็คือนี่ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า ดูดิ ถ้ำเพียบเลยครับผม ว่ามันแต่ว่ามันไม่ใช่ที่ผมจะบอก คือผมได้ไปบินสำรวจมานะครับผม ผมเจอกับประตูเนเธอร์นะ เอ้า โอ้ย โอ้ย ไปไม่ได้ครับผม คือที่จริงอะถ้าคือว่าผมบินมามันจะง่ายกว่านะแต่ว่า แต่ว่าคือผมต้องขนของด้วยไง นี่ดูคุณดิ เอ่อลงนะผม มาโอ้โหนี่นะผมคือถ้าเกิดว่าผมใช้อีกมีแค่หนึ่งสองสามสี่อันก็ได้แล้วนะครับผม ซึ่งลาวาตรงนี้มันครบพอดีนะแล้วของในเนี้ย ดูดิโหแต่ว่าผมยังไม่มาเก็บหรอกนะ โอเคเดี๋ยวรวมกันก่อน โอ้โหขาดอีกแค่สองอัน ผมยังไม่มาเก็บนะ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าของผมเต็มนะ นะ เช่าลามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคเจอนี้ ดีเลย เพราะผมจะได้ไปทำเป็นโซออฟโกเลมนะครับผมอะไรแบบนี้นะ ซึ่งมันจะเอ่อซึ่งเราจะสามารถแปลงร่างเป็นโกเลมแล้วมี damage ที่โคตรจะแรงแล้วก็เลือดที่โคตรจะเยอะนะครับผม โอ้โหรอยแยกรอยแยก มาที่ผมจะสร้างมันอยู่ไหนวะ จุดน่าน่าจะอยู่จุดแถวนี้นะผม เอา มาเลยพวกโหเสียงกดจอยดังไปเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอาลามาผม ไม่เป็นไรนะพวกหายแล้วไงไม่มีอะไรให้มันกินด้วย โอเคมาตามมา โอเค ไป ไม่มันน่าจะอยู่แถวๆนี้สิเอ้ยเดี๋ยว ผมเจอแล้วครับผมนี่นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่า ผมจะต้องเอาลามาเอาไม่ใช่ลามาดีลาของผมขึ้นมาก่อนนะผม นี่นะครับเป็นตรงบริเวณนี้เลยนะ ซึ่งเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวผมพาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ เอาเอา โอเค ไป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  นี่ครับผม คือมันเป็นที่คล้ายๆกับทะเลทรายนะครับผมแต่ก่อนอื่น ผมต้องนอนก่อนนะ อ๋อจะไม่มี creeper โอเค ขอตัวนี้ เอา นี่ครับผม อ่ะ ดูสิเว้ย นี่ครับผม ดู ดูดิ มันเหมือนกับมีบ่อน้ำด้วยนะครับผม เห็นหรือเปล่า ดูดิ แล้วคือ ส่วนตรงนี้เนี่ย คือมัน ตอนแรกที่ผมเห็นผมนึกว่าจะเป็นทะเลทรายนะ โห แล้วก็ยังมีถ้ำอีกสองที่นะครับผม ดูดิ ถ้ำแบบใหญ่มากนะผม ดูดิ โคตรใหญ่อะ เออ แล้วก็เกิดว่าใครสังเกตดีๆนะ เขาบอกว่า texture pack จะมีการเปลี่ยนไปนะ ผมไปลง texture pack มาใหม่นะครับผม ดูดิ โอ้โห ตุบ โอเคมา เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเค ไป โอเค ผมว่าคลิปนี้เราคงไม่ได้สร้างมาแล้วล่ะนะผม โอเค งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ย เราต้อง ผมต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผม หากใครชอบก็กดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย